ครับ สวัสดีนะครับ ก็ผมศุภกร สิทธิไชยนะครับ จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่า ดีป้า นะฮะวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มาร่วมงาน IIoT ของสถาบัน ไอ ซี จี ไอ ของสภาอุตสาหกรรมนะครับ ก็วันนี้จริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักๆ คือเราต้องการมาโปรโมทสิทธิประโยชน์ที่ดีป้าทำเพื่อจะส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการในภาคต่างๆ ของสภาอุตสาหกรรมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เรื่องเกี่ยวกับบัญชีบริการดิจิทัลที่ดีป้าได้รับการอนุมัติผ่านทางคอรมอมานะฮะก็คือจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการนะครับ ทั้งขนาดกลางและขนาดเล็กนะฮะที่จะไปลงทุนในผลิตภัณฑ์หรือบริการดิจิทัลต่างๆนะครับสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีพวก voucher นะครับที่จะไปทดสอบทดลองใช้ของที่เป็นผลิตภัณฑ์บริการดิจิทัลบนบัญชีบริการดิจิทัลอีกด้วยนะนอกจากนี้ก็อยากจะมาโปรโมทเรื่องเกี่ยวกับการที่จะส่งคนในงานเนี่ยไปเรียนรู้พัฒนาศักยภาพเกี่ยวกับด้านดิจิทัลเพิ่มขึ้นนะครับโดยเรามีบัญชีที่เป็นเกี่ยวกับหลักสูตรต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าไปส่งคนไปเรียนในหลักสูตรพวกนี้เนี่ยก็สามารถนำค่าใช้จ่ายเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้เช่นกัน ก็ขอเชิญชวนทุกท่านแวะมาที่บูธดีป้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ